สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาชมผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อนี้ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ หรือเขาเป็นผีเสื้อราตรีไม่ทราบค่ะ ลายใบลายบนตัวเขาสวยมากๆเลยค่ะ มาเจอเขาโดยบังเอิญค่ะ ดูลักษณะลำตัวเขาแล้วสวยนะคะ ลวดลายตัวใหญ่ด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ชมผีเสื้อกับบรรยากาศบ้านๆนะคะ ยามเช้าค่ะ เรามาดูกันว่าเขาจะบินไหวไหม ไปไหวไหมคะ เห็นเขาเกาะอยู่กับพุ่มเศรษฐีเรือนนอก สวย ปีกเขากำลังกระพือค่ะ จะไปไหวไหมมาลุ้นกันค่ะ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเขาเลยค่ะว่าเขาอยู่ในพุ่มกอเศรษฐีเรือนนอกค่ะ เพราะสีของเขาคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ เห็นลายใบไหมคะ ไม่ใช่เห็นลายปีกไหมคะ ขอโทษค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย สวยจริงๆเลยค่ะ แอดเองก็เพิ่งเคยเห็นลายแบบนี้เหมือนกันนะคะ ผีเสื้อ ทองม้วนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ บรรยายตามภาพค่ะ คลิปยังไม่จบ